สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์ เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 บริษัทชัยเสรีเมนทอลแอนด์รับเบอร์จำกัด และกระทรวงกลาโหม เตรียมส่งมอบรถเกราะล้อยางแบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 รุ่น ได้แก่ First Win First Win ATV First Win 2 และ First Win Ambulance รวมทั้งหมด 15 คัน ให้แก่ประเทศภูฏาน เพื่อนำไปใช้กับภารกิจรักษาสันติภาพ ในประเทศแอฟริกากลาง ในนามองค์การสหประชาชาติ สำหรับราคาจำหน่ายให้แก่ประเทศภูฏาน 15 คัน 135 ล้านบาท ซึ่งเป็นราคามิตรภาพเพื่อการโปรโมท และยังได้เซ็น MOU กับกองทัพฟิลิปปินส์ในโครงการขายแบบรัฐต่อรัฐ รถเกราะล้อยางจำนวน 900 คัน จากเพจฟิลิปปินส์ Defense Resource ก็มีชาวฟิลิปปินส์ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มคอมเมนต์แรกกันเลยครับ รถเกราะล้อยางรุ่นนี้จากไทยแลนด์ มันได้รับการยอมรับจากนานาชาติเหมือนกัน ประสิทธิภาพไม่แตกต่าง แต่ราคาย่อมเยามิตรภาพอาเซียน ยอดเยี่ยมมากไทยแลนด์ ขอพระเจ้าอวยพรให้ฟิลิปปินส์และไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อไปครับ รถเกราะล้อยาง มันจะปกป้องทหารของเรา ให้ปลอดภัยจากทุ่นระเบิดโจมตีเกือบ 100% แต่จะดีกว่านี้ ถ้าหากรัฐบาลลงทุนวิจัย เพื่อผลิตเองและลดการพึ่งพาจากต่างประเทศ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฟิลิปปินส์เต็มไปด้วยวิศวกรและคนงานที่มีความสามารถและมีประสบการณ์ ระยะแรกเราควรทำเหมือนมาเลเซียและอินโดนีเซีย การทำ MOU ซื้อขายกับไทยแลนด์ เราควรได้สิทธิบัตรในการพัฒนาและผลิตเพื่อใช้เอง คอมเมนต์ต่อไปครับ สงครามทางบกจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะเกิดขึ้น หากเกิดความขัดแย้งในภูมิภาค ฟิลิปปินส์จำเป็นต้องลงทุนด้านการบินด้วย เนื่องจากมีเกาะจำนวนมากที่ต้องปกป้อง การต่อต้านอากาศยานจากภาคพื้นสู่อากาศเป็นเรื่องจำเป็น คอมเมนต์ต่อไปครับ ทำไมฟิลิปปินส์ไม่ทำซ้ำอาวุธทั้งหมดที่ซื้อจากต่างประเทศ โดยการเอาจุดเด่นของแต่ละประเทศมารวมกัน แล้วผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ของตัวเอง เหมือนอย่างจีนที่ซื้อมาแล้วทำการลอกเลียนแบบ คอมเมนต์ต่อไปครับ ขอบคุณมาก ถ้าการซื้อขายครั้งนี้ ไทยแลนด์จะมอบสิทธิบัตรในการพัฒนาและผลิตให้แก่ฟิลิปปินส์ ฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ฟิลิปปินส์จะได้โชว์ฝีมือบ้าง แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ครับ คงเป็นเรื่องยาก เพราะเราไม่มีอุตสาหกรรมการผลิตยุทโธปกรณ์ทางด้านการทหารภายในประเทศ เราจึงได้แค่ซื้อจากต่างประเทศเท่านั้น คอมเมนต์ต่อไปครับ ได้ข่าวว่าไทยแลนด์ขายรถรุ่นนี้ พร้อมมอบสิทธิบัตรในการพัฒนาและผลิตให้มาเลเซียด้วย หวังว่าสัญญาการซื้อขายระหว่างฟิลิปปินส์กับไทยแลนด์จะเป็นแบบเดียวกัน คอมเมนต์ต่อไปครับ รถเกราะล้อยาง มันไม่ได้ใช้เฉพาะแค่เหล็กกล้าธรรมดา แต่มันมีความพิเศษมากกว่าเหล็กกล้าธรรมดา 10 เท่า และไหนจะเครื่องยนต์และอาวุธติดตั้งอีก ทางที่ดีเราควรเลือกซื้อกับประเทศ ที่พร้อมจะถ่ายทอดเทคโนโลยีให้จะดีกว่า เพราะอย่างน้อยเราก็สามารถซ่อมบำรุงเองได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ การเสริมทัพของฟิลิปปินส์คงไม่ได้หยุดแค่รถเกราะล้อยางจากไทยแลนด์อย่างเดียว เพราะเรายังต้องการเครื่องบินขับไล่กิฟเพนจากสวีเดนอีกด้วย รีบจัดหาก่อนที่เกาะฟิลิปปินส์จะหายไปจากแผนที่โลก และกลายเป็นมณฑลหนึ่งของจีน ย้ำเราต้องการกิฟเพนอี คอมเมนต์ต่อไปครับ สัญญาการซื้อขายเป็นแบบรัฐต่อรัฐ ก็ไม่น่าห่วงอะไร และตราบใดที่ฟิลิปปินส์ยังคงมีระบบรัฐสภา เรามั่นใจได้ว่าข้อมูลจะถูกเปิดเผยอย่างโปร่งใสและตรวจสอบได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฟิลิปปินส์น่าจะมีบริษัทผลิตยุทโธปกรณ์ทางด้านการทหาร แบบบริษัทชัยเสรีของไทยแลนด์ เงินทองจะได้ไม่รั่วไหลออกนอกประเทศ แถมยังช่วยสร้างงานให้กับคนในประเทศอีกด้วย คอมเมนต์ต่อไปครับ รถเกราะล้อยางรุ่นนี้ ถึงจะผลิตจากไทยแลนด์ที่ไม่ใช่เป็นประเทศยักษ์ใหญ่ด้านอุตสาหกรรมการทหาร แต่คุณภาพก็ระดับสากล ไม่อย่างนั้นองค์การสหประชาชาติคงไม่นำไปใช้ในภารกิจ คอมเมนต์ต่อไปครับ ไทยแลนด์ก้าวไปไกลกว่าฟิลิปปินส์เยอะ ตอนแรกก็คิดว่าเฉพาะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ยังมีอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศอีกด้วย แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ครับ ความจริงอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ ไทยแลนด์ก็มีมาตั้งนานแล้วนะ เพียงแต่อุตสาหกรรมชนิดนี้ มันค่อนข้างที่จะเป็นความลับของประเทศก็เท่านั้นเอง คอมเมนต์ต่อไปครับ ไม่ใช่แค่มาเลเซียและฟิลิปปินส์ที่ซื้อรถเกราะล้อยางรุ่นนี้ แต่ยังมีอินโดนีเซียที่นำเข้าไปประจำการในกองทัพแล้ว ชาติในอาเซียน ชาติไหนจะเป็นลูกค้ารายต่อไปของไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อไปครับ สัญญาการซื้อขาย เงื่อนไขและออปชั่น น่าจะเหมือนกันกับมาเลเซียและอินโดนีเซีย แต่เรื่องราคาคิดว่าฟิลิปปินส์น่าจะได้ถูกกว่า เพราะซื้อในจำนวนที่เยอะกว่า คอมเมนต์ต่อไปครับ ข้อมูลของบริษัทชัยเสรีในวิกิพีเดีย บริษัทนี้เป็นซัพพลายเออร์ให้แก่กองทัพไทยและกองทัพสหรัฐด้วย มีประสบการณ์มาอย่างยาวนานและน่าเชื่อถือได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ เมื่อไหร่ฟิลิปปินส์จะผลิตยุทโธปกรณ์ทางด้านการทหาร ส่งขายต่างประเทศได้เหมือนไทยแลนด์ มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ ชาติในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทยแลนด์มีศักยภาพมากที่สุดในการผลิตยุทโธปกรณ์ทางด้านการทหาร เรื่องนี้ฉันเข้าใจถูกต้องหรือไม่ นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวฟิลิปปินส์ ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่า ความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ